สวัสดีค่ะเพื่อนๆบนโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook TikTok หรือช่องทาง LINE นะคะหรือช่องทางอื่นๆวันนี้กั้งมีข้อมูลดีๆที่จะนำมาฝากให้กับทุกๆท่านนะคะวันนี้กั้งจะนำข้อมูลเกี่ยวกับการแชร์นะคะ เรื่องราวของผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆหรือธุรกิจต่างๆลงไปใน Google Business Profile นะคะ Google Business Profile คืออะไรก็คือบัญชีทางการบน Google ของเรานั่นเองนะคะซึ่งเมื่อเช้านี้กั้งได้โพสต์เกี่ยวกับข้อมูลสินค้า Netflow Coffee ลงไปนะคะทางช่องทาง Facebook ไว้นะคะทีนี้กั้งจะ นำข้อมูลนั้นน่ะมาโพสต์ลง Google Business Profile ทำอย่างไรให้เราไปที่นะคะ Google Business Profile ของเรานะคะ ซึ่งทุกท่านจะต้องทำการสมัครนะคะแล้วก็เปิด Google Business Profile ที่อยู่บน Google ซะก่อนนะคะถึงจะมีช่องทางนี้นะคะ รอสักนิดนึงนะคะ ทีเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นธุรกิจของคุณใน Google ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะที่ Google Business Profile นะคะทีนี้ในวันนี้ก็จะ โพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของเพิ่มการอัปเดตนะคะก็คือโพสต์นั่นเองนะคะโพสต์อะไรเอ่ยวันนี้นะคะก็จะมีช่องให้เราได้เลือกนะคะเขาบอกว่าจะมีเพิ่มการอัปเดตเข้าไปแล้วก็กดนะคะกดแบบนี้เลยนะคะ ในขั้นตอนการโพสต์เราก็เลือกรูปภาพนะคะรูปภาพที่เราใช้ตรงนี้นะคะจะต้องเป็นรูปภาพที่มีขนาดนะ ที่มีขนาด4x 4 1x 1ขอโทษทีนะคะ1x 1นะคะหรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ ก็ไปเลือกรูปภาพที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะทำไว้นั่นเองนะพอเลือกมาปั๊บเนี่ย ช่องทางตรงนี้ต้องรอสักนิดหนึ่งนะคะ ในขณะที่ รูปภาพดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะให้เราไปนำข้อมูลนะคะที่เราทำไว้นะหรือคัดลอกไว้แล้วเนี่ยมาใส่ตรงเพิ่มตรงช่องที่เขียนว่าเพิ่มคำอธิบายนะคะซึ่งพอเราใส่ไปแล้วนะก็จะมีปุ่มด้านล่างขึ้นมานะปุ่มเหล่านี้มีอะไรบ้างปุ่มเหล่านี้ก็จะมีนะสั่งซื้อออนไลน์จองออนไลน์ซึ่ง อาจจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ถ้าเราโพสต์เกี่ยวกับ ข้อมูลความรู้ต่างๆแต่ทีเนี้ยกั้งเมื่อเช้านี้กั้งโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าตัว Netflow Coffee ไปฉะนั้นตรงนี้นะคะกั้งก็จะไปเอาลิงก์นะที่เกี่ยวกับสินค้าตัวนี้ขึ้นมานะคะไปค่ะ ลิงก์เหล่านี้ไปเอาที่ตรงไหนนะคะก็ยุบหน้าจอไปนะคะไปเอาที่ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะซึ่ง ถ้าเป็นของ PR9 นะก็จะมีปุ่มช้อปปิ้งออนไลน์อยู่บนเว็บไซต์นะคะก็เข้าไปนะที่ตรงนี้เลย ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะซึ่งกั้งได้ทำพักหน้าจอไว้แล้วนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะเขาบอกว่าตรงนี้นะคะ ให้เราลงชื่อเข้าใช้นะเหมือนเดิมเลยให้เราใส่รหัสสมาชิกของเรานะสำหรับสมาชิก PR9 นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน แล้วก็กดล็อกอินนะคะ กดล็อกอินเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็ ระบบจะขึ้นมาว่าเราล็อกอินอย่างถูกต้องและให้เรากดโอเค ทีนี้สินค้าที่เราไปโพสต์เนี่ย นะเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรหัสของเรานะ เห็นไหมคะ สินค้าที่เรานำไปโพสต์วางโพสต์ข้อความไว้เมื่อสักครู่นะก็จะเป็นตัว Nat for Coffee ซึ่งตัวนี้เรากดเข้าไปดูในรายละเอียดสินค้าได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะคัดลอกนะคะ อันนี้จะเป็นราคาสมาชิกนะคะ แต่เมื่อเราคัดลอกลิงก์ไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่กดสั่งซื้อเข้ามาเขาจะเป็นราคาขายปลีกนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกับระบบด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อเราคัดลอกมาแล้วปั๊บเนี่ยเราก็มาวางไว้ที่ตรงนี้นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ มาวางไว้ที่ตรงนี้ พอวางไว้นะคะลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่ถูกต้องนะคะ เป็นลิงก์ที่เป็นโดเมนที่ถูกต้องนะ เราก็อาจจะดูตัวอย่างนิดนึงก็ได้นะ ตัวอย่างเป็นยังไง นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยวิธีการโพสต์นะ ข้อความ จะต้องมีแล้วก็รูปภาพจะต้องเป็น1x1นะคะ แล้วก็จะมีลิงก์แบบนี้ด้วยนะ เราก็ กดโพสต์ได้เลยนะ ตรวจสอบ ทีนี้ก็เป็นการโพสต์นะคะ ข้อมูลสินค้าพร้อมลิงก์ PR9 Shopping นะที่เกี่ยวกับสินค้าใน Flow Coffee ลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็รอให้ระบบของ Google เขาอัปเดตนะ เมื่ออัปเดตมาเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือหน้าของ Google Profile Business ตรงนี้สามารถทำอย่างไรได้บ้างนะ ก็คือเราสามารถที่จะแชร์โพสต์เนี้ยนะคะ เข้าไปตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือ ที่ใดที่หนึ่งได้หมดเลยนะคะ ทีนี้กันจะแชร์ไปที่ ฟีดข่าวของ Facebook ละกันเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ ก็เป็นการที่เรานำเสนอนะสินค้าแล้วก็ธุรกิจของเราได้อยู่บนโลกออนไลน์นั่นเอง ก็ฝากทุกท่านนะคะ เข้าไปเรียนรู้ระบบของ สินค้าของ PR9 แล้วก็ นำมาแชร์เพื่อทำให้เกิดรายได้นะคะบนโลกออนไลน์แบบนี้ได้นะคะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจกับ PR9 นะคะ ขอบคุณค่ะ